อันตัวพ่อชื่อว่าพญาตาก ทุกข์ทนยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระศาสนา พระพุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ให้คู่กัน อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรี ได้จัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อเป็นที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงเสียสละเลือดเนื้อ เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติไทย ราวปีพุทธศักราช 2309 กองทัพของพระเจ้ากรุงอังวะ ยกพลเข้าตีกรุงศรีอยุธยา จนเป็นเหตุให้ต้องเสียกรุงศรีครั้งที่สอง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงรับสั่งปลุกใจทหาร ในคืนวันที่ 14 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2310 ก่อนยกทัพเข้าตีเมืองจันทบุรี ความว่า เราจะตีเมืองจันทบูรในค่ำวันนี้ พวกมึงกินข้าวกันเสียให้อิ่มเถิด กินเสร็จแล้วทุบหม้อทิ้งเสียให้หมด วันพรุ่งกูจะพาพวกมึงไปกินข้าวเช้าที่เมืองจันทบูรในที่สุด กองทัพของพระเจ้าตากสินมหาราช เข้าตีเมืองจันทบุรีจนแตกพ่าย ได้รับชัยชนะเหนือศัตรู กอบกู้เอกราชสำเร็จ พร้อมทั้งสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ในวันที่ 4 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2313 พระปิดตาจินดามณี หลังสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นชนะศึก จัดสร้างโดยอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ค่ายตากสิน กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน จังหวัดจันทบุรี วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง 1. เพื่อนำวัตถุมงคลไปมอบเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน 2. เพื่อนำรายได้ช่วยเหลือบุตรหลานกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน 3. จัดซื้อจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน 4. เพื่อนำรายได้สนับสนุนงานสาธารณกุศลของกองทุนพุทธบูชา มูลนิธิเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สร้างน้อย 9,900 องค์ การันตีฝังตะกรุดทองคำแท้ในลัง 6 องค์ การันตีหุ้มทองคำแท้ 2 องค์ การันตีฝังกำไลทองคำคู่ 4 องค์ การันตีฝังตะกรุดเงิน 10 องค์ การันตีฝังกำไลเงินคู่ 10 องค์ ลุ้นเนื้อสายรุ้งมหาเทพหน้ากากทองคำ 3 องค์ ลุ้นฝังตะกรุดทองคำแท้ 8 ดอก กำไลทองคำคู่ แข้งทองคำคู่ 7 องค์ ลุ้นเนื้อตะกั่วหน้ากากนวโลหะ หลังหุ้มทองคำแท้ 9 องค์ ลุ้นเนื้อตะกั่วโบราณ ฝังตะกรุดทองคำแท้ 2 ดอก 19 องค์ ลุ้นเนื้อตะกั่วโบราณ ฝังตะกรุดทองคำแท้ 1 ดอก 21 องค์ และยังมีรายการเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมาย หลายรายการ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกสุดเข้มขลัง 7 วาระ วาระที่ 1 ปลุกเสก ณ วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม วาระที่ 2 ปลุกเสก ณ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จังหวัดจันทบุรี วาระที่ 3 ปลุกเสกโดยหลวงพ่อประสูติวัดในเตา วาระที่ 4 ปลุกเสก ณ กุฏิเก่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ วาระที่ 5 ปลุกเสก ณ ธรรมอุทยานโดยหลวงปู่ศิลา วาระที่ 6 ปลุกเสก ณ วัดท่าสะแบงโดยท่านพระอาจารย์ต้อมประภัสสโร วาระที่ 7 ปลุกเสกโดยหลวงปู่สายทองวัดดอนเกลือจังหวัดร้อยเอ็ด พระปลุกเสกครบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย พร้อมส่งให้ทุกท่านในวันที่ 15 กันยายนนี้ครับ ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ 250 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 ลุ้น 700 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 5 ลุ้น 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ